มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกหลานพาอากงไปเที่ยวแต่ลืมรับกลับ กลายเป็นอีกหนึ่งภาพความน่ารักของอากงวัย 88 ปีนะคะ ที่กลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ คลิปวิดีโอขณะที่ดูเหมือนจะขำไม่ออก แต่ว่าเสียงฮากลับลั่นรถเลยค่ะ เมื่อครอบครัวพากันไปบางปูนะคะ แต่พอได้ขับรถออกไปเกือบ 10 กิโลเมตรแล้ว อาม่าเองได้โทรมาจากรถยนต์อีกคันหนึ่งถามว่าอากงอยู่ที่ไหน พร้อมบอกว่าอากงได้บอกกับแม่ค้าให้ยืมโทรศัพท์หน่อย พอดีตกรถ จะได้แต่เบอร์เหล่าแปะ แล้วก็แปะเองโทรมาบอกอาม่าว่าแปะ เหล่าแปะโทรมาหาอาม่าว่า หรือลืมอัว อัวยังอยู่บางปู จนต้องวนรถกลับแทบไม่ทันค่ะ โดยเหล่าหลานๆนะคะ บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่เพียงเพราะว่าเอารถมา2คันนะคะ งานนี้อากงก็ยังคงยิ้มบอกว่าจะร้องไห้นี่2ครั้งแล้วนะ ทั้งยังเล่าเรื่องสมัยก่อนที่ถูกทิ้งให้หลานๆได้ฟังนะคะ แถมยังมีคลิปขณะที่อากงดูคลิปตัวเองใน TikTok แซวเสียงหัวเราะของหลานๆ แถมยังได้ออกทีวี ซึ่งอากงก็เซ็นลายเซ็นให้ตามสไตล์คนดังค่ะ ลูกหลานพาอากงไปเที่ยวแต่กลับลืมรับกลับค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ